เสน่ห์ในตัวคุณเกิดจากอะไรนะคะพี่บุ๊จะหยิบจากตรงนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 นะคะ เสน่ห์ในตัวเราที่เขาคนนั้นจะปฏิเสธไม่ได้เลย คืออะไรนะคะ กรณีที่คุณเลือกชุดที่ 1 นะ เสน่ห์ของคุณคืออะไรนะคะ แล้วจะสร้างยังไงเพื่อให้คนอื่นเขามารักมาชอบคุณนะคะ จริงๆแล้วเสน่ห์ของคุณที่เลือกชุดไพ่ชุดที่ 1 เลยนะ มันคือความเป็นธรรมชาติของคุณเองเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนี่แหละ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ พื้นฐานแล้วคุณเป็นคนที่เปิดเผยนะ เปิดเผยในตัวคุณเองนี่แหละ แล้วก็เอาความเป็นธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งนะ หน้าสดๆธรรมดาของคุณนี่แหละ มันทำให้ดึงดูดใจคนอื่นได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณมักจะดูแคลนตัวเองมากกว่านะ มักจะรู้สึกว่าโอ้ฉันเทียบคนอื่นไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะคะ อย่าไปคิดแบบนั้น เอาแบบนี้เลยนะคะ ดูที่ตัวคุณรูปลักษณ์ภายนอกของคุณเนี่ยธรรมชาติเข้าไว้และ2นะคะ มันคือจิตใจของคุณนะ คุณมักจะเป็นคนที่ให้คนอื่นอยู่เสมอ คุณมักจะคอยช่วยเหลืออยู่คนอื่นอยู่เสมอ นั่นคือเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ สรุปนะ เสน่ห์ในตัวคุณ คุณไม่ต้องไปศัลยกรรม คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ความเป็นธรรมชาติของคุณ คุณคือการเปิดเผย 2 น้ำใจของคุณที่คุณมีนะคะ 3 สิ่งที่คุณจะต้องแก้ก็คือการดูแคลนตัวเอง การด้อยค่าตัวเอง คุณบอกว่าคนหน้าตาธรรมดาอย่างคุณไม่ดี อย่างเงี้ย คนที่เขาชอบคนหน้าตาแบบสวย ตื่นมาสวยเลยอ่ะ คือไม่มีหน้าหลังแบบคือทุกอย่างเหมือนกันหมด อย่างเงี้ยเขาก็มีนะ คนชอบแบบธรรมดา เราแค่หาคนที่เหมาะกับเราก็พอแล้วนะคะ ต่อไปคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะ
สำหรับ
เสน่ห์ในตัวคุณคืออะไรนะคะ มีแต่ข้อต้องเตือนเลยนะคะว่า 1 อย่าอะไรบ้าง 1 อย่าเป็นคนที่คิดมากจนเกินไป เวลาคุณจะทำอะไรขึ้นมา คุณเป็นคนที่คิดเยอะนะ สิ่งนี้เตือนไว้นิดนึงว่าคิดเยอะไปไม่มีประโยชน์ ลงมือทำได้เลยนะคะ การเป็นนักวางแผนมองไปข้างหน้าดี แต่คุณจะเป็นคนที่คิดมากกว่าทำ ดังนั้นลดการคิดให้น้อยลง ทำให้มันเพิ่มมากขึ้นจะดีกว่านะคะ 2นะคะ เสน่ห์ในตัวคุณนะ คุณเป็นสายลุยนะ คุณเป็นเลือดนักรบเลยนะ ถ้าทำอะไรมากแล้ว เรียกว่าเป็นคนไม่มีสายกลางนะ สุดโต่งเสมอ ขยันก็ขยันสุดโต่ง เวลาขี้เกียจก็นอนตลอด เอาให้มันพอดีนะคะ ถอยลงมาที่ความพอดีพอนะ อย่าทุ่มเทไปข้างใดข้างหนึ่ง ขอให้เป็นสายกลางจะดีที่สุดนะคะ เสน่ห์สุดท้ายของคุณนะคะ ไม่ค่อยอยากจะพูดเลย มันเป็นเสน่ห์ซึ่ง ถ้าในเรื่องแบบว่าความรักความแบบว่าเรื่องบนเตียงนี่สุดยอดอะหลงเลยใช่แหละเสน่ห์ของคุณเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แต่อย่าเพิ่งให้ไปถึงเรื่องนั้นเลย เอาเป็นว่าคุณเป็นคนที่มี sex appeal ละกัน คนเห็นแล้วแบบมันมีความรู้สึกเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไว้ตัวบ้างนะทำเป็นรู้สึกว่าเชิดเชิดเลิศเลิศไว้นะให้เขารู้สึกว่าเรามีค่านะไม่ต้องไปขึ้นเตียงกับใครให้เขาแค่อยากมาหาเราแล้วเราก็เชิดหยิ่งไว้อะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะคะ ต่อไปเสน่ห์ในตัวคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่3มีอะไรบ้างนะเสน่ห์ในตัวคุณเกิดจากว่าคุณเป็นคนที่ อยู่เฉยไม่ได้คุณมักจะเป็นนักรบสายลุกอยู่เสมอแม้คนดูอยู่แล้วคุณบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงแต่คุณเป็นผู้หญิงที่กล้าจีบผู้ชายกล้าเข้าไปแสดงความรู้สึกนะคะมันถามว่าสังคมสมัยนี้เขาเป็นแบบนี้กันแล้วก็ทำต่อไปเพราะคุณมีความเป็นแมนอยู่ในตัวนะลุยไปเลยถามว่าเขาชอบไหมเสน่ห์ในตัวคุณเพราะคุณจริงใจอ่ะคุณมักจะให้ใจอยู่เสมอใจมักแลกใจได้อยู่เสมอนะคะเสน่ห์แบบนี้ใช้ได้เลยและเมื่อไรที่บทที่คุณจะดุนะคุณโคตรดุเลยนะแล้วเวลาบทจะตัดก็ตัดเลยนะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะแต่เวลาจะตัดใครบอกเขาก่อนนะว่าเงื่อนไขแบบนี้คุณจะไม่รับอย่างนั้นน่ะเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยอย่างเงี้ย จะได้ไม่กล้าทำเพราะว่าคุณดุนะ